คันเว้าถึงเรื่องเจ็บไข้หรือว่าป่วยพี่น้อง ก็เรียกได้ว่าคนเราเกิดมาซุคนนี่ก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาของคนเรานะคะบ่ว่าสิตั้งแต่อายุอ่าเพิ่งแรกเกิดหรือว่าไปฮอดผู้เฒ่านี่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนเราเนาะค่ะ แล้วบัดนี้มื้อนี้หล้าก็สิมาเว้าถึงเรื่องราวของทางครูนภาพรนะคะ ที่ตอนนี้นี่กำลังป่วยเนาะค่ะ ซึ่งครูนภาพรนี่เป็นผู้ใดนะคะสำหรับครูนภาพรนี่ก็คือว่าถือว่าเป็นครูคนแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่พาอุ๋งอิ๋งนี่ไปประกวดร้องเพลงพี่น้องนะคะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ได้เรียนนำครูนภาพรตั้งแต่อนุบาลพี่น้องนะคะสำหรับครูนภาพรนี่ก็ได้อบรมและก็ฝึกฝนในการร้องเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งอ่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือว่าจากเมล็ดพันธุ์นี่อ่าเฮ็ดให้มันแข็งแกร่งแข็งกล้ามาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าครูครูนภาพรนี่ก็มีพระคุณกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายนะคะ ตอนนี้นี่เพิ่นเป็นอิหยังวะตินะคะก่อนหน้านี้พี่น้องลูกสาวเพิ่นนะคะก็มีการลงคลิปที่ว่าเพิ่นไปตรวจสุขภาพอยู่อ่าโรงพยาบาลนะคะก็มีการวัดความดันนะคะแล้วก็ตรวจเลือดพี่น้อง แล้วบัดนี้ใบตรวจเลือดก็ออกมาแล้วนะคะก็ว่าอ่าเม็ดเลือดขาวนี่ต่ำนะคะ ซึ่งครูนภาพรนี่ก็ต้องอ่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะพี่น้อง โดยการเฮ็ดคีโมนะคะสำหรับครูนภาพรนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง รู้ข่าวแล้วรู้ข่าวครูอ่านภาพรแล้วแล้วเป็นหยังคือบ่ไปหาครูนภาพรนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งให้เหตุผลว่าอ่าซึ่งในตอนนี้นี่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่งานก็หลายนะคะคิวงานนี่แน่นเอียดนะคะคันได้ว่างอีหลีก็คือสิเป็น สิบห้า กรกฎาคม แล้วก็หลังปิดฤดูกาลไปพุ่นละเนาะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ในขณะนี้นี่หลายๆคนก็สิรู้ว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คิวงานหลายพี่น้อง แน่นเอียดจนไปฮอดปิดฤดูกาลก็คือ สิบห้า กรกฎาคมที่สิฮอดนี้นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่ก็บ่มีเวลาแม้แต่เวลาสินอนก็บ่มีพี่น้องก็อ่าก็ต้องเห็นใจน้องนำเนาะค่ะ ซึ่งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะก็ได้มีการส่งกำลังใจไปให้ครูนภาพรโดยการเฮ็ดคลิปอ่าผ่านช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเฮ็ดคลิปกับอ่าบอสโจพี่น้อง ก็มีการส่งกำลังใจให้กับครูนภาพรนะคะว่าอ่าสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะค่ะที่ให้อ่าฝึกฝนหรือว่าอบรมหรือว่าอ่า เฮ็ดให้อุ๋งอิ๋งมาฮอดซุมื้อนี้นี่น้องนี่บ่ลืมพระคุณเนาะค่ะ ซุคนที่ปั้นน้องขึ้นมานี่น้องบ่ลืมพระคุณซุคนเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นี่อ่าเนื่องจากทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คิวงานหลายนะคะก็อาจสิเฮ็ดให้บ่มีเวลานะคะ แต่ว่าคันห่าว่างมื้อใดนะคะก็สิฟ้าวไปหาครูทันทีนะคะ ซึ่งอีหล่าเชื่อว่าสำหรับทางบอสโจพี่น้อง เพิ่นก็สิพาอุ๋งอิ๋งไปหาครูนภาพรอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่อุ๋งอิ๋งก็อ่าก็ว่าทุกคนที่ปั้นอุ๋งอิ๋งขึ้นมานี่ก็บ่ลืมพระคุณอย่างแน่นอนนะคะก็ฮักคือเก่าก็คิดฮอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ก็ด้วยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็มา on tour อยู่ทางภาคกลางนะคะอ่ากว่าสิได้ลงไปภาคอีสานนี่ก็ใกล้แล้วล่ะเนาะค่ะ แต่ว่าก็งานก็หลายนะคะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นกำลังใจให้ครูก็ได้มีการส่งกำลังใจให้ครูนะคะ ซึ่งอีหล่าก็อ่าคิดว่าคันห่าครูนภาพรนี่ได้เห็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ได้ส่งกำลังใจไปให้เพิ่น เพิ่นนี่ต้องอ่าเซาเร็วๆอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็หายเร็วอย่างแน่นอน เพราะว่าการที่ครูได้เห็นลูกศิษย์เจ้าของนี่ไปได้ดีในอนาคตข้างหน้านี่หลายๆคนก็ดีใจไปตามๆกันพี่น้องนะคะ ซึ่งสำหรับครูนภาพรนี่ล่ะก็เชื่อว่าจั่งซั้นเพิ่นนี่กำลังอ่าเรียกได้ว่าสำหรับครูนภาพรนี่เพิ่นก็ต้องการกำลังใจนะพี่น้องกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนป่วยนะคะคันห่าเพิ่นได้เห็นลูกศิษย์เพิ่นนะคะอ่าตอนนี้นี่เพิ่นได้ส่งลูกศิษย์เพิ่นมาไกลแล้วนะคะคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากที่เพิ่นปลุกปั้นมาตั้งแต่น้อยๆพี่น้องนะคะ จากที่น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ร้องเพลงนี่ก็เทิงก็เขินแหน่ก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยจ๋าเลยล่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าครูนภาพรนี่ก็เห็นถึงความสามารถแล้วก็อ่าพาไปประกวดร้องเพลงหม้องหั้นหม้องนี้ปลุกปั้นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้อ่าแข็งแกร่งให้เป็นต้นกล้าที่ดี ให้เป็นต้นแบบที่ดีในตอนนี้แล้วก็เอาเข้ามาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับทางบอสโจก็ว่าขอให้อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะให้คุ้มครองอ่าให้ครูนภาพรนี่เซาเร็วๆนะคะ แล้วก็คันห่าอ่ามีโอกาสก็สิพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเยี่ยมเยือนอย่างแน่นอน แล้วก็บ่ลืมพระคุณที่อ่าครูนภาพรนี่ได้ปลุกปั้นน้องอุ๋งอิ๋งนี่ให้เป็นจากต้นกล้าน้อยๆนี่ให้มาเป็นต้นแบบสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้นี่ทางอ่าบอสโจนี่ก็บ่ลืมพระคุณนะคะ ตอนแรกนี่ทางอ่าบอสโจนะคะก็ว่าบ่เคยรู้มาก่อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เคยไปประกวดอยู่ไสนะคะ แต่ว่าบัดนี้พอแต่บอสโจรู้นะคะก็ดีใจนำลูกสาวหล้าของเพิ่นนะคะ ที่ว่ามีคนอ่าปั้นมีคนสอนจนเก่งได้เท่าซุมื้อนี้นะคะ บัดนี้บ่ทันโดนมานี้พี่น้อง อีหล่าก็เห็นเหมือนสิเป็นอ่าช่อง YouTube ของครูนภาพรหรือว่าเป็นลูกสาวลาวนี่ล่ะพี่น้องนะคะก็มีการได้ลงคลิปที่ว่าอ่ากำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ เหมือนสิเอาคลิปที่ว่าอุ๋งอิ๋งนี่ให้กำลังใจทางครูนภาพรนี่ไปลงคลิปในช่องเพิ่นนะคะก็ถือว่าเหมือนเพิ่นสิได้เห็นแล้วแล้วก็ได้รับรู้แล้วนะคะ อีหล่าก็เชื่อว่าครูนภาพรนี่เพิ่นก็สิหายเร็วเร็วๆนี้ล่ะอย่างแน่นอนคันได้กำลังใจดีปานนี้นะคะ สำหรับครูนภาพรนี่ก็ถือว่าเป็นครูที่อ่า พอแต่อีหล่าได้เห็นหน้าเพิ่นหรือว่าได้อ่ารับรู้ว่าเพิ่นได้ปลุกปั้นอุ๋งอิ๋งมาขนาดนี้แล้วอีหล่าก็รู้เลยว่าเพิ่นนี่ ใจดีแล้วก็ให้โอกาสคนให้โอกาสคือกันกับบอสโจนะคะ แล้วก็เชื่อว่าอ่าสายดิ่งสายแนนพี่น้องก็เฮ็ดให้มาพ้อกันระหว่างครูนภาพรนะคะ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทางบอสโจนี่ก็เฮ็ดให้มาพ้อกันนะคะ คันเราบ่ได้เฮ็ดบุญหรือว่าบ่ได้สร้างบุญนำกันแต่ชาติก่อนนี่เราก็บ่ได้มาพ้อกันในชาตินี้ หลายๆคนก็เชื่อว่าจั่งซั้นพี่น้องนะคะก็ถือว่าอ่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่ก็ได้มาพ้อกับบอสโจแล้วก็ถือว่าเป็นคู่พ่อลูกที่สร้างสมคันห่าบ่ได้ครูนภาพรนี่ก็เรียกได้ว่าคันบ่มีคนสอนให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงนะคะ อุ๋งอิ๋งก็บ่ได้มายืน ณ จุดจุดนี้เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็บ่ลืมพระคุณครูนภาพรอย่างแน่นอนนะคะ นั่นล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ครูนภาพรให้เซาเร็วๆนะคะ ให้หายเร็วก็ขอให้คุณพระอ่าคุณเจ้ารักษาคุ้มครองให้ปลอดภัยแล้วก็เซาเร็วๆนะคะ สำหรับมื้อนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ